สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับคลิปนี้ก็ยังพอดีไปเดินดูนะผมที่บิ๊กซีนะครับไปเจอของเด็ดมานะครับคือนี่ครับผม อย่างนี้ผมเป็นอ่า เรียกว่าเป็นถ้วยนะผมถ้วยใส่ซีเรียลนะผมก็นี่เลยเป็นจาก ผลิตภัณฑ์นะผม อาหารเช้าซีเรียล Kellogg's นะครับผมก็นี่ จัดมาทั้งหมดสองรสนะผม ก็ ก่อนจะไปแกะดูนะครับว่าผลิตภัณฑ์เป็นยังไงนะผมก็มาบอกก่อนนะครับวิธีการได้นะผมก็ เพียงนะผมซื้อผลิตภัณฑ์นะผมอาหารซีเรียลนะผม ครบหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับจะได้ในส่วนของตัวนะครับเป็นถ้วยเป็นชามนะผมเป็น รูปของ มิกกี้เมาส์นะผมมันจะมีให้สะสมทั้งหมดสองแบบนะครับจะมีมิกกี้เมาส์แล้วก็ตัวมินนี่นะผมตัวมินนี่เนี่ย ลักษณะจะเหมือนกันครับแต่ว่า ลวดลายด้านในจะแตกต่างกันเดี๋ยวจะอธิบายแล้วกันเดี๋ยวก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเรามาแกะดูตัว แก้วนะผมใส่ซีเรียลแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาแกะกันเลยครับ นี่ครับผมก็ ตัวนี้เป็นหน้าตานะผมเนี่ย ทำเหมือนเป็น ดวงตาเหมือนแบบหู นี่ ก็ ตัวขนาดเนี่ยก็เรียกได้ว่า เท่าแบบลูกบอลเล็กๆนะผมสำหรับตัวขนาดนะครับตัวแก้ว มาแกะดูนะผมดูด้านหลังนะครับผมนี่จะบอก ต่างๆนะเอาใส่นะครับผมทนอุณหภูมิได้สูงสุดอยู่ที่เจ็ดสิบองศานะครับผม นี่ก็เป็นตา Kellogg's แล้วก็บอก อะไรต่างๆนะครับว่า ใส่อาหารได้นะครับแต่ว่าห้ามนำไปล้างในผลิตภัณฑ์ล้างอัตโนมัติแล้วก็ห้ามเอาใส่ใน เหมือนจะไมโครเวฟนะครับห้ามใส่ในไมโครเวฟนะผม ประมาณนี้ ก็ Make in China นะครับด้านหน้าก่อนเนี่ยไม่มีอะไรมีตัวรูๆแบบนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ เปิดมานะครับผมทางด้านใน นี่ครับผมก็ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นถ้วยนะครับผมมาดูแล้วมันไม่ใช่ถ้วยนะครับมันเหมือนเป็น เอาไว้ใส่นม นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นถ้วยได้ไหมเอ่ยก็ ไม่แน่ใจว่าจะใส่แบบ ใส่ซีเรียลแล้วก็จับถือตรงนี้นะผมนะให้เดาแต่ก็แล้วแต่จะใช้ยังไงนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ย มันไว้ใส่นมนะครับผมแบบนี้ ใส่ซีเรียลก็ใส่ได้นะครับแต่ไม่สามารถที่จะตักได้ครับ แบบนี้เลย วัสดุเป็นพลาสติกนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะหนานะครับตัวพลาสติกเนี่ย ตัวฝาด้านในไม่มียางนะผมกันน้ำซึมนะไม่รู้ว่าเราใส่น้ำเนี่ยจะซึมออกมาหรือเปล่านะครับ แบบนี้นะผมสำหรับตัวผลิตภัณฑ์ แล้วก็ตัวหูมิกกี้เมาส์นะครับนี่ สามารถที่จะนำ ไปติดอะไรก็ได้นะครับมันจะมีเป็นตัวนี้ครับตัวล็อกแบบนี้ก็เอาไปใส่หนีบตรงไหนก็ได้นะครับผม แบบนี้เลยตัวล็อก ก็ประมาณนี้ส่วนของตัวมินมินี่เนี่ยมันจะ ลักษณะเนี่ยเหมือนกันนะครับ พอดีผมจะหารูปนะครับแต่ว่าลืมถ่ายรูปมาให้ดูนะครับไปค้นรู้รูปในอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีนะครับผม ก็จะอธิบายแล้วกันตัวมินเนี่ยนะครับตัวมินี่เนี่ยก็จะลักษณะเป็นสีเหมือนกันผมสี แดงดำเหมือนกันแต่ว่าตัว รูปของตัวมินี่เนี่ยมันจะเป็นวงกลมนะผม จำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นสี่วงหรือเปล่าอยู่แถวๆเนี่ยนะผม จำไม่ค่อยได้ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นถ้วยนะผมใส่แต่ว่ารอบเนี่ยออกมาแปลกดีนะผมเป็นที่ใส่นมมันก็แปลกไปอีกแบบนะ ก็ประมาณนี้ครับขนาดเนี่ยก็ จะวัดให้ดูแล้วกันนะครับผมว่า ขนาดเท่าไหร่นะครับนี่ครับขนาดก็อยู่ที่ สิบเซนนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรใครที่ เป็นสายมิกกี้เมาส์ก็ไม่ควรพลาดมีให้เก็บสะสมทั้งหมดสองแบบนะครับผมไปดูกันได้นะครับที่บิ๊กซีไม่รู้ว่า ที่ บิ๊กซีมี โลตัสไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าแมคโครไม่มีผมไปดูมาแล้วแมคโครไม่มีมีแต่บิ๊กซีนะครับผมที่ไปดูมานะครับโลตัสไม่แน่ใจนะปกติไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว อ่าตอนแรกคิดว่าเป็นแก้วใช่ไหมครับต้องขอขึ้นคำนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ถ้วยนะผมมันเป็นเหมือน กระบอกกระปุกใส่น้ำน้ำใส่นม นี่คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมก็ใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับส่วนใครที่ เพิ่งเห็นคลิปนี้ก็รีบๆนะแต่คิดว่าน่าจะเหลือเยอะนะครับเพราะว่า มันไม่ใช่เป็นถ้วยนะครับทำให้การแบบ จริงๆเนี่ยนะอยากจะให้แบบทำให้มันเป็นแบบสามารถที่จะวางตั้งได้นะครับผม ก็ถ้าเราเอาเนี่ยใส่เป็นตัวซีเรียลกับนมใช่ไหมมันก็ไม่สามารถที่จะจะวางได้นะครับผมนี่มันก็จะล้มมันก็จะหกแบบนี้นะครับ ก็ไม่เข้าใจการออกแบบเหมือนกันนะครับผม ก็น่าจะจากลากันไปเพียงเท่านี้เนี่ยสำหรับคลิปในการรีวิวนะผมเรียกว่า กระบอกกระป๋องเก็บนมนะผมไม่รู้จะเรียกอะไรดีครับผมก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ นี่ครับผมมันจะบอกเป็นชื่อนะครับ นี่ บริเวณข้างถุงมันบอกว่าเป็น ผลิตภัณฑ์บรรจุอาหารจากพลาสติกนะครับ แล้วก็นี่ครับ ภาชนะใส่น้ำนะผมสรุปแล้วตัว นี้เอาไว้ใส่นมนะครับผม ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งนะผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะก็มาคอยติดตามชมกันสำหรับคลิปนี้ก็จากกันไปนะครับกับผลิตภัณฑ์อาหารซีเรียลนะผม เป็นในส่วนของตัว Kellogg's นะผมที่แถมเป็นตัวนี้กับมิกกี้เมาส์นะผมเจอกันในคลิปหน้าครับผมไปเลยครับเจอกันครับสวัสดีครับ